ศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ ภาคใต้ ศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center แบบถาวร ประจำจังหวัดสงขลา ภาคใต้ ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ เลขที่ เจ็ด ถนนกาญจนวนิช ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มีพื้นที่ที่เหมาะสมในการให้บริการซ่อม บริการสร้าง และบริการพัฒนาให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการมาใช้บริการ มีการประชาสัมพันธ์ การประชุม และรายงานผ่านระบบอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานของวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากรปฏิบัติงานตามมาตรฐาน สุภาพ มีวินัย เป็นระเบียบ และมีความปลอดภัย จัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center แบบถาวร เพื่อให้บริการแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ประกอบด้วย บริการซ่อม ให้บริการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องมือ รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ณ ศูนย์องค์การบริหารส่วนตำบลคลองอู่ตะเภา ตำบลคลองอู่ตะเภา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บริการสร้าง มีการอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น งานซ่อมเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเล็ก ให้แก่บุคคลที่อยากมีอาชีพเสริม เป็นการต่อยอดอาชีพใหม่ และเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย บริการพัฒนา เป็นการพัฒนานวัตกรรม ต่อยอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ขนมหวานบ้านแม่สาว บริการอื่นๆ โครงการอาชีวพัฒนา สร้างอ่างล้างหน้าแปรงฟัน โรงเรียนบ้านคูนายสัง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา จัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนในเทศกาลสงกรานต์ จัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลา โครงการอบจ.สัญจร บริหารงานโดย นายมนัชชาชูเชิด ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย นายสัญญาขยายวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวอนัญญาเรืองเพ็ง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวรัชดาเสพมงคลเลิศ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายชรินทร์ รัชวี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ เลขที่ เจ็ด ถนนกาญจนวนิช ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์เจ็ดสี่ สองหนึ่งสอง สามศูนย์ศูนย์ อีเมล อินโฟ แอท เอช ที ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ให้คนดีไปสร้างชาติ ให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี